ดูดวงรายวันกับดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดาประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลย วันจันทร์นะคะจะมีการเดินทางเพื่อหางานหาเงินหรือเรื่องการเรียน ถ้าใครรอคำตอบอยู่ในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการงานหรือการเรียน วันนี้มีโอกาสได้รู้หรือมีข่าวที่จะรู้ว่าจะต้องเดินทางเร็วๆนี้เนาะ อ่า วันอังคารนะคะ ความรักเต็มหัวใจนะคะ อ่า ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้ความรักเราสั่นคลอน ให้กลับมามองดูตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า เหตุผลที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันเนี่ยคืออะไรนะวันอังคาร วันนี้จะวันที่กลับมามองตัวเองว่า เฮ้ยจุดๆไหนทำให้เรานิ่ง เราทะเลาะกันไปเพื่ออะไร แล้วจริงๆแล้วครอบครัวสำคัญกับเรายังไงนะคะ วันพุธนะคะ เป็นเรื่องของการตัดสินใจวันนี้ เหมือนกับว่าในเรื่องของการงานการเงินแหละ อาจจะแบบคิดมาสักพักแล้วนะคะว่า จะต้องทำยังไงต่อไปในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าการเรียนเนาะ ก็วันนี้ในหัวจะคิดเรื่องนี้หนักหน่อยนะคะ ถ้าตัดสินใจจากสมองเนาะ ให้คิดว่าควรจะเป็นยังไง ไม่ใช่หัวใจนำทาง จะดีต่อตัวเองค่ะ วันพฤหัสนะคะ อ่า โอ้โห วันนี้ฝ่าฟันหลายฝ่ายอาจจะยุ่งวุ่นวายเดินทางไปมานะคะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม มี back support ครอบครัว support อย่างแน่นอนนะคะ วันพฤหัส วันศุกร์นะคะ อ่า อ่า ถ้ายังโสดจะเจอคนที่ถูกใจ แต่ถ้าเกิดว่ามีคู่แล้วนะคะ คู่เนี่ยจะนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี คู่อาจจะมีชีวิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่า อ่า ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้ชีวิตอะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ จะได้ดวงมาจากคู่ จะได้ความดีมาจากคู่นะคะ ในวันนี้ อ่า วันเสาร์นะคะ จะได้ละ ได้ทำการใหม่ๆ ได้ทำการสิ่งใหม่ๆ อาจจะได้ไปดีลมาแล้วจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ อย่างเช่นเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆ พบเจอคนใหม่ๆ หรือว่า อ่า ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่อยากทำอยู่แล้วแหละ แล้วก็ได้ทำด้วยนะคะ เกิดมาจากการพิชไปก่อนหน้านี้ การขอไปก่อนหน้านี้ อ่า ตื่นเต้น ตื่นเต้น วันอาทิตย์นะคะ อื้อหือ วันอาทิตย์เนี่ย วันนี้ใช้ปากให้เป็นประโยชน์จริงๆ ต่อรองนะคะ แล้วก็ทำให้ เอ่อ คู่สนทนาหรือว่าคนที่ดีลอยู่ด้วยเนี่ย อ่า convince ได้ สามารถโน้มน้าวให้ได้อย่างที่ต้องการ วันนี้ปากเป็นเอกเลยนะคะ วันอาทิตย์ก็ใช้ปากให้เป็นประโยชน์ค่ะ อ่า แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย